สวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเด้อ มื้อนี้เฮามาถ่ายอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาอันนั้นเฮ็ดปลาหมึกมื้อนี้กับ ปิ้งหอยเฮาสิซอยก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็สิเอือบ
หอยเสียบ
หอยเสียบแล้วบ่เสียบอยู่ฮ้านพุ่นเนาะ
ดู
โอ้อยู่นี่ดิ นี่พี่น้อง เฮาสิมาเอือบปลาหมึกบัดนี้เฮาสิเสียบ หอยเฮาเสร็จแล้วค่ะสบายดีเด้อ เมื่อวานนี่ขายดีแล้วพี่น้องจนเบิดเมื่อวานนี่ ยังแต่หอยหาใหม่นี่แหละ นี่พี่น้องหอยเฮาแล้วนะ แล้วจักใหม่หั่นแต่ หอยเฮาได้สามสิบไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้แต่ปลาหมึกเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้จักไม้
ผมมาเก็บเพิ่มโลหนึ่ง
ได้กำไรมินๆ หลังจากเฮาซอยปลาหมึกแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาเสียบบัดนี้ แต่ว่าน้องน้อยบ่ได้เสียบเด้อให้แปรเสียบเสียบผู้เดียวซะ เฮาเสียบแล้วเฮาก็สิออกไป ปิ้งอยู่นอกเนาะพี่น้องอยู่หาดไอโยดจักหน่อยเฮาสิออกไปก่อน แล้วก็เอาหอยออกไปเลยบ่
อืม
เดี๋ยวน้องน้อยสิเอาหอยออกไปก่อนเนาะพี่น้องให้เพิ่นเสียบปิ้งเอ็นโอ้เสียบปลาหมึกก่อน ไม้บักใหญ่นึงเด้นี่ นี่ ได้อีบ่เอ็นมันบ่ เมื่อวานนี่บ่ได้เอ็นมันพี่น้อง มื้อนี้ได้เอ็นมันนี่ดิ เอ็นมันนี่สิแซ่บกว่ามันกรุบๆมันกรอบ จักตอนสี่เนาะ
อืม
สี่ตอน เมื่อวานนี่ก็ขาดเบิดเนาะพี่น้องยังแต่ปิ้งหอยสี่หาไม้นี่แหละ ปิ้งเอ็นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดได้กว่าเก่าได้กระเป๋าเฮ็ดตึกตอนนั้นเฮ็ดสามโลอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดห้าโลเพิ่นขายดี พอได้ขายอยู่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราสิออกไปหานก่อนเนาะบัดนี้เราสิเอา ปิ้งหอยออกไปก่อนเอาหอยไปปิ้งก่อน
ปีกหอย บ่ไปก่อนบ่ปลาหมึก
เออสิเอาหอยออกไปก่อน หอยเราเสียบแล้วเด้อพี่น้อง ไป ตอนนี้น้องน้อยเอา ปิ้งหอยกับผักออกไปก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ามีหมู่น้องน้อย เพิ่นมาอ่ามาดินน้ำสองคนเนาะพี่น้องเพิ่นมากินตำส้มแล้วก็มากินปิ้งหอยปิ้งเอ็นซอยเพิ่นโทรนำน้องน้อยอยู่ว่าฟ้าวออกมานะ หมู่มาหาเนาะพี่น้อง เพิ่นมาอุดหนุนนั่นแหละ น้องน้อยได้เอาหอยออกไปปิ้งให้เพิ่นก่อนปลาหมึกเรากำลังเสียบบ่ทันแล้ว มื้อนี้ได้ปลาหมึกสวยเพราะว่าหาซื้ออยู่ไสบ่มีจนสิบเอ็ดโมงพี่หาก็ได้ ป้าดผู้สาวมาดินน้ำพี่น้อง ป้าดสาวธนาคารตัวนี้ก็เป็นสาวอันอิหยัง
พี จี อาร์ แล้วแพ้ว
สาว พี อาร์
โอเมนสาว
สาวตังเจริญ
สาวซีซีเออสาวตะเกียเด้อสาวสาวสาวอีฟ
เออ พี ซี อาร์ บ่อยู่หันเถินเออ พี ซี อาร์ ป้าด
สาวอีฟ
มีแต่ผู้งามๆมันเลอะเนาะ
เอาผัวหน่อยดิ เดี๋ยวผัวหน่อยนี่
สองคนจะผู้ใดสิเอาผัวก่อน
มันเดียวก่อน
มันมันสิเอาก่อน
ผู้ใดมีแฟนก่อนผู้นั้นได้ก่อนเนาะ
อันนี้มีแฟนก่อนแต่ว่ามันสิได้ก่อน
จ้านี่กูเห็นมันครบนี่ เป็นตาแลอยู่แต่ว่าบ่ไหลจักเทื่อ
พระเจ้าอันนี้
ข้อยคือกัน
เป็นตาได้เอิ้น
เป็น
แต่
บอก
อะไรวะ
ก็บ่ไหลคือกัน
จบ
เป็นจั่งใดสิมารีวิวถามนี่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่แต่ว่า
แต่ว่า
มันหลายโผดหายหลายโผด
หายได้กับเพชร
สะสมเนาะงามเนาะสะสมนีรดา
หนาบ่เดที่ไหน
สะจ้านางคณิตาเกี่ยวมณีวงศ์
โอ้กูไปหาอีผลนะมันว่าเออโอเคกูบอกแล้ว
นั่นน่ะบ่
อืม
ไปใส่
ไปกินตามสวนอีโพด
ไปเรียนในอีโพดปาจักมื้อ
ว่าอีวิพารากาตราอีหน่อยอันมาสิกูก็มันสิส่วนกันไปกินตามสวนอยู่งาน
มือใดอีก มึงโอ้โหมึงโทรหากูแชทหากูเอิญมาซื้อ
นั่นน่ะ
อีจ้าพักเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้
ก็เบิดมือแล้วเนาะ
ไปเรียนนำมันติ
อยู่งานมันหั่น
อยู่นี่บ่
เออ ซะนี่จะเข้าเวียกต่อบ่
เว้ยมึงถ่ายกู
โอ้ยงามเดี๋ยวข้อยสิไปแต่งให้งามๆ
กูมาเอ้ยกูมากินอันนี้มากินข้าวกูจะไปเบียกต่อ
ไม่ใช่ไปเบียกทอ
เย้อจักปีแล้วว่าบ่ได้เห็นกัน
กูก็มาเห็นกันดูอยู่
กูก็มาเห็นกันอยู่
กูอั่นบ่ได้เห็นแต่ว่ากูไปเด้อเด้กูไปทั่วเลย มีแต่สองคนบ่ได้เห็นกันแต่ว่าข้อยกับซะจ๋าซะอดีบ่ได้เห็นกันปานใด ก็เห็นอยู่ตอนแต่โดนๆน่ะเนาะเป็นปีแล้วแหละเห็นมันอยู่ เสตอนนั้นตอนเฮาสิข้ามทาง
เห็นกันตอนไหน
แต่ว่ารถอันนี้มันติดนี่รถยาวๆหั่น
ใช่
เนาะจ้ารถอิหยังเขาเอิ้น
นะกังหันดี
อยู่หัวขัวเออเพิ่นจอด
มึงเห็นกันบ่ กูก็บ่ กูก็บ่จือ
กูจื่อมันกูจื่อรถมัน
โมเมนเนาะเห็นกันน่ะสุดอยู่ไสวะตัว
อยู่สนามแรง
อ้าวสนามเดียวอยู่โมเมนโอ้เออขายกุ้งเต้นเออแม่นแม่นจือเสือ
ขายกุ้งเต้น อืม
มาตีนี่มากิน
กิน
มามา แซ่บแซ
ปิ้งเอ็นปิ้งห่ยังเนาะสาวบ่เอาบ่ปิ้งอันนั้นปลาหมึก
บแซ่บแซ่บ ห่วยมาสาหลายบ่
เยี่ยมแล้วบ่
กินดีมเด้อได้บ่เอาตัวมีแจ่วซีฟู้ดยังหรอ
มีแต่ว่า
ไม่
ไม่หาพัน ป้าดพี่น้อง คนเลือดฟดนะ
กูถามเบิ่งอีนี่ในกล่องมันดูสิ
เอาบ่เอาจักไหม สี่บ่ เย้สะสมไปซื้อปิ้งเอ็นโอ้ปิ้งปลาหมึกซอย ตำเลยอีน้อ
จ้าสบายดี
ตำเป็นไผอีกตัวนี้
อ่ะลูกค้าเขาสั่งให้กินจ้ะ
เออตำซุกบ่ส่วนหลายเขามากินตำซุกเนาะพี่น้องอยู่นี่ ตำข้าวปุ้น อ่ามีส่วนหลายก็มีแต่บ้านเราเองบัดคนอื่นเขามาไกลเขากินส่วนหลายเขากินตำซุก
มีห้อยอะไรครับ
นี่ทุกคน มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นอัน ตอนตอนสิตำจังหั่น
มันจะมีผักกะหล่ำผักกาดผัก
มีหยังแหน่
ผักบงผักบงผักกาดผักกะหล่ำ
แล้วก็มีหอย
เห็ด มีหอย
มีเห็ด บางคนหันบางร้านเขาจะใส่เส้นเนาะทุกคนแต่ว่าร้านไอ้ปูนาเพิ่นสิใส่เป็นเห็ดเอาเนาะพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนจากเส้นเป็นเห็ด
แม่นแต่เราเฮ็ดสูตรใหม่ มันจั่งสิเฮ็ดให้เราตำมันสิเฮ็ดให้ตำมาบ่อือ
แม่น นี่ทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นตำเด้อ
ปลาเป้าพริกหอยเนี่ยหั่น
นี่จะเป็นตำซุกเนาะพี่น้อง ขอบใจเอื้อยดีน่าเด้อที่ซอยน้องน้อย ที่อ่า ซอยให้ลงทุนหั้นนะ ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ ไปลงทุนขายปลาหมึกกับปิ้งหอย เอื้อยดีน่าขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยขอให้เอื้อย
เออ
อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเด้อสุขภาพเข้มเข้มแข็งแข็งแรง ปังๆรวยๆกว่าเก่า
เออจ้า
น้องก็สิ ขายพยายามขายนี่ล่ะ
บ่บ่วางบ่วางบอกแล้วรถบ่วางเจ้าไหนลูกค้ามา
ป๊าดเป็นตาแซ่บบ่ดีพี่น้อง
นี่ง่ายอีก
แล้วก็มีตีนไก่มีหัวหอยนำพี่น้องเด้
แล้วเรากี่ออกมาเสียวเปล่าบ่วางรถล่างก็สิไปส่งหลังส่งนี่คันเด้
เด้ แล้วแล้วบ่เนี่ยหยด
ก็พิเศษแล้วนะ นอกนี่ล่ะ
นี่น้ำซุปเพิ่น
เดี๋ยวขายปลาหมึกจะไปส่งปลาหมึกที่หล่ะคนปลาหมึกแกอยู่ไส
เพิ่นแถวน้ำซุปนำ ผู้ใดสั่ง
เยี่ยมมันคือ
ผู้ใดสั่งกระเป๋า แต่ขายแล้วบ่ก่อยละมื้อนี้
ไปเดี๋ยว
ขายแต่เช้าแม่นบ่เย
เออ้ทำเป็นสูตรก็
ถ้าว่ามีคนสนใจจะอยู่ในคอมเมนต์
สนใจกับมาหาได้เลยจ้า
เขาว่าเขาอยากมาอยู่นำปูนาปูใจเด้ค่ะ
มีแยกไว้เพียกมาโหลดเลย อยู่คนเดียวย่านหยาดเนี่ยเนี่ย ตั้งไปฉีดฝุ่นเนาะ ฉีดฝุ่นมันจับ
แม่น ตอนทำอิฐเขาขายเบื้องนี่เขาย้ายมาเบื้องเดียวกันเบิดแล้วเนาะ
ก็เลยทำอะไรคล้ายมันก็เอง
มันสิขายอยู่บ่
ก็สื่ออีกนะ
สองคนนั่นก็เป็นหมู่เนาะทุกคนเพิ่นมาอ่าอุดหนุนซอยปูนาปูใจ ขายหน่วยเท่าไหร่เด้กล้วย แม่ละพันบ่
เอาทำขายเนาะ
ฮะ หน่วยสอง
สามหน่วยหาพัน
โอ้ราคายกล้วยนำเด้อพี่น้อง บ่เป็นนำอันไหนมันนี่ซื้อปิ้งหอยเอาก็ปิ้งไปละ แต่ละมื้อ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนอุดหนุนน้องหน่อยนี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าปิ้งเอ็นหั้นมีแต่ของกระเป๋าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าปิ้งหอยกับปิ้งปลาหมึกหั้นน้องหน่อยเฮ็ดกับอ้ายแปเนาะพี่น้อง เรื่องนี้ก็ ขายหมากไม้เรื่องนี้ ขายบักถั่วดินต้มขนมทอดจ้า มีหมากโม่หมากเกี้ยง แล้วก็แจ่ว แจ่วปลาแดกวะนี่ อู้ถุงใหญ่เนาะ ขายของกินสุกพวกนี้
กูเอาขายกับนี่เด้อวาน
ปีกจีนก็มีเนาะพี่น้อง สีแงะหัวเพก ปิ้งปิ้ง เดี๋ยวเขาถ่ายไปมาเขาจะสิปิ้งปลาหมึกปะนี้ ตอนนี้เพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องสองคน
สิจ่ายเงิน
<laughs> ผู้สาวโสดเด้อนี่ก็บ่ทันมีแฟนผู้ใด อ่ามักก็ติดต่อมาหาน้องหน่อยเด้
หาผู้บ่าวอเมริกาให้เด้อ
อเอาผู้บ่าวอเมริกาบ่
แม่น
โสดเด้ออ้ายเอื้อยทางอเมริกา
อยากได้ผู้บ่าวอเมริกา
ทางนี้ก็โสดด้วยกันโสดจากได้ผัวแล้ว <laughs> มาอุ้ยขอบคุณค่ะ
อะ โทรเฮ็ดบาป
ขอบใจเด้อขอให้เจ้าร่ำรวยเด้อสวยวันสวยคืนเพิ่นมาอุดหนุนซอยเนาะพี่น้องขอบใจได้หลายเด้อ
เฮงๆมันๆเด้อ
หมู่ครูก็ตั้งได้เห็นหน้ากันเนาะพี่น้อง เฮียนนำกันตั้งแต
เสี่ยวพูด่เสี่ยวมาก
มมหนึ่งเนาะ
มหนึ่ง
จนฮอดมเจ็ด
โอ้ยเห็นกันตั้งแต่ปห้าตั้งแต่ไปเซงตั้งแต่เด็ก
เออแม่นแต่ว่าดีนำกันอียินมหนึ่ง
แม่นจะเป็นแก๊งเดียวกัน
ไงล่ะ ไก่สีแดงแล้วเนาะพี่น้องในจักใหม่แล้วนี่ ฮะ
เนี่ยไปหาหมอค่าย
แม่นขายสี่ใหม่ ได้ฮอดอยู่ว่าหกเจ็ดสิบใหม่ บ่แปล เออได้อยู่มื้อเฮ็ดจักโลมื้อนี้เฮาเฮ็ดจักโล
ซีโร่ซีโร่ซื้อ
สี่โลมื้อนี้เฮ็ดสี่โล ผู้ที่เต็มนี่แหละมาหาเพิ่นพี่น้องมันมีรถออกไป มานี่มานี่ เพิ่นยามได้เพิ่นจะเท้าเกลือเขา <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาจุ่มมันนี่เนาะพี่น้อง ให้มันมีสีสันหน่อยหนึ่งค่ะสั่งอ่าแปดไม้ เฮาสิไปรอส่งเขตใกล้เคียงเนาะพี่น้อง ไอ้แปรยังบ่ได้ออกมาเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแจ่วยังบ่ทันแล้วแต่ว่ายังแจ่วตัวหมู่บ้านอยู่ มาใส่สีใส่หยังเนาะจ้า มาสู่ซอยนี้เด้อ
ปิ้งปลาบึกตากแดด
อืม หน้าดำแนวนี้เนาะ
อืม
บ่ดำดอก มา บ่ย้านดอกแดดหั่น ย้านแต่บ่ได้ขายได้กว่า <laughs> เนาะ ถือแดดนี่ขาวเนาะไผก็ไผก็ขาวเลยถือแดด โอ้ซีมแล้วบ่นี่แซ่บอยู่บ่
ก็ โอ้ย แซ่บแซ่บแล้วหันก็นั่งเฮ็ดตัวเองก็นั่งแบบซี่
ซีมบ่หาโอ้โห นัวอยู่บ่
แล้ว
มาซื้อซอยเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ไปเอากล้วยมาขายนะอีกได้มั้ยนี่ เดี๋ยวจะน้อยเฮาสิเอาไปส่งลูกค้า ถาเพิ่นสุกก็จักน้อย
เขาจะป่วยคุณน้อง นายโยดบ่
ส่งเขตใกล้เคียงเขาเจ้าสั่งเฮาก็ขี่รถไปส่งน้องน้อยก็เป็นคนไปส่งพี่น้อง เขาสั่งแปดไม้ อืมจะเป็นขายดีเนาะเช้า ปลาตัวนี้ ตำปลาป้าอยู่คือหลายแท้ จะเต็มถุง จะจิตำซุกเนาะพี่น้อง ผู้ใดนั่งกี่โอ้ตะกี้เห็นบ่ยังทันได้มาอ่ะ
มา มาอยู่เหมือนนึง มาแตะมือก่อน
ตำสมปูนาเป็นขายดีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนึงนี้มาจะส่ง ปิ้งปลาหมึก เพราะว่าสิไปเด่นน้ำหมู่ มื้อหน้ากูสิไปเด่นน้ำเด้อเสี่ยว ขอบใจ เออเออ สิบ่ได้มื้ออะไรกูเบิ่งคักบัดนี้ พี่แต่อีบ่ มันติดยากเลยรถสกูป พริกแล้วซะแม่พริกแล้ว พริกแล้วแม่
พ่อเลยเอาออก
ฉันไปส่งเขาสั่งอีกบ่นี่ เขาสิปิ้งไว้นะพี่น้องเทื่อคนมาเขาก็สิอุ่นเอาโลด มันจะสิทันกัน เขาปิ้งแบบซ้ำหนึ่ง พอแล้วค่ะ เขาปิ้งเขาสิอุ่นไว้จั่งซี้บัดบัดคนมาซื้อเขาก็สิมีแต่อุ่นให้เขาแล้วก็แล้ว เฮ็ดก้อยบ่แม่นไอ้โยศ
ส่วน
มื้อหน้า มื้อหน้าบ่สิว่าสิเมื่อเสะหั้นบ่
ขายอีปืน
โอ้โอเคโอเคขอบใจจ้า สิซอยผักตำไว้บ่บัดนี้
พักลา
โอ้ผักก้อยผักลาบจ้า
เฮ็ดปล่อยลามันนี้
ขายดีจนบ่ได้มีเวลากินข้าวเที่ยงเนาะ นี่แหละพี่น้อง ก็พอได้ขายอยู่พอได้ซื้อได้ขายอยู่แบบ เขาเจ้ามาซื้อซอย แล้วก็มีหมู่มาซื้อซอย จะนอนจะปีกอีกก็ละ เด้ถ้าฝากจะหน่อยก็ได้ลูกค้าเพิ่นมาซื้อเอาหยังแม่
นะเจ
เอา
ย้อนอยู่อ่ะ
เอาตู้เย็นบ่ เด้
อยู่ไสเจน่ะเป่า
อื มนี่นะแต่ว่านี่เอาใส่ถุงให้แล้วอ่ะ บ่ซื้อปิ้งเอ็นปิ้งปลาหมึกบ่แม่ ปิ้งปลาปิ้งเอ็นปิ้งปลาหมึกก็มีปิ้งหอยก็มี
เออ เอาละ
เจ็ดอัน
เจ็ด
เลยปิ้งปลาหมึกก็มีแม่
ไม่เท่าไรล่ะ
ไม่หาพัน เด้
เจียว
แจ่วผักอิหยังเขาก็มีครบเบิด
โอ้เอา ยำกินหรือยำ
โดยเอาจักไม้แม่เดี๋ยวลูกอุ่นให้
มันมีเจล
สองใหม่ก็ได้
เอาสองไม้
เจล
สอง
รวมเบิดได้จักไม้เฮา
สี่สิบเก้า
ฮะ
เสียสี่สิบเก้า
ก็ขายไปได้ซะสาม
สี่สิบเก้า
ได้จักไม้รวมเบิดหั้นได้จักไม้
สี่สิบเก้าอยู่นี่ สี่สิบเก้ารวมเบิดอยู่นี่
สี่สิบเก้าบัดนี้ เขาเจ้ามาหดน้ำ เขามาหดน้ำหดทางเนาะพี่น้องมันไงเฮา
พวกยังบ่รักเอาตัวนี้โลก
เออนี่ดิ รวมเบิดได้จักไม้เฮารวมเบิดค่ะสี่โลจากเฮ็ด
แปดสิบปลาย
ได้แปดสิบปลายไม้พี่น้อง สี่โลเฮ็ดสี่โล ขายไปเดี๋ยวซะปลายไม้ขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวซะสามไม้
เอาอาหารลูกไปดูมันหมดเลยเน่าเสียกับเขาตู้เย็นไป
ร่างมันจะเอ็ดโต๊ะขนมหลายมาก
เดี๋ยวเอาไว้ในปิด อยู่ไปดูโอ้ย
แล้วก็ซื้อน้ำก้อนมาเต็ง
คือบ่ได้ไปซื้ออีก หมดเลยเน่าไว้ ใครมา
อะไรพี่น้องบัดนี้
เราจะติดพี่น้องมันเอาอะไร
คลิปนี้เฮาก็สิได้ จบไปส่ำนี้เด้อจะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ
สามเจ็ด เขาเมื่ออะไรก็สบาย
ให้น้องน้อยเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญ เบิ่งโฆษณาให้น้องน้อยเด้อพ้อกันใหม่ที่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย
พี่ไปซื้อโลดมันแย่ บ่จัก บ่จักบอล